หากคุณอยากวิเคราะห์การเคลื่อนไหวของผู้ใช้วีลแชร์เพื่อพัฒนาส่งเสริมการเล่นกีฬาและออกกำลังกายแล้วก็ลองใช้ Yes Wheelchair ดูสิคะ Yes Wheelchair สามารถวิเคราะห์การเคลื่อนไหวทางจลนศาสตร์ของวีลแชร์ได้แก่ระยะทาง เวลา ความเร่ง และความเร็วของวีลแชร์ ซึ่งสามารถวิเคราะห์ได้ไม่แตกต่างกับโปรแกรมวิเคราะห์การเคลื่อนไหวแบบ 2 และ 3 มิติ ที่เป็นเครื่องมือมาตรฐานในห้องปฏิบัติการ แต่เครื่องมือเหล่านั้นมีราคาแพง ไม่สามารถใช้ในสถานการณ์จริงได้ มีความซับซ้อน มักเกิดจุดอับ หรือบังกันขณะเล่นกีฬา Yes Wheelchair ยังสามารถวัดความเข้มข้นของออกซิเจนในเลือด และอัตราการเต้นของหัวใจได้ด้วยนะ Yes Wheelchair ยังออกแบบโปรแกรมที่ช่วยวัดสมรรถภาพของผู้ใช้วีลแชร์ร่วมกับการทดสอบมาตรฐาน เช่น โปรแกรมทดสอบความเร็ว ความคล่องแคล่วว่องไว ความแข็งแรง พลังของกล้ามเนื้อแขน สามารถตรวจจับการล้มของวีลแชร์ได้ โดยการตรวจจับความเร่งที่ลดลงกระทันหัน และส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือ ทั้งยังติดตั้งง่าย ใช้เซ็นเซอร์วัดความเฉื่อยเพียงตัวเดียว อันได้แก่ M5 Stick C ที่ประกอบด้วย Accelerometer และ Gyroscope โดยความเร่งเชิงเส้นและความเร็วเชิงมุมจะถูกเก็บและส่งข้อมูลด้วยบลูทูธและจะประมวลผลผ่านหน้าจอแสดงผลที่ออกแบบให้ใช้งานได้ง่าย และที่สำคัญ Yes Wheelchair ผ่านการวิจัยว่ามีความเที่ยงตรงและความน่าเชื่อถือในระดับสูง ทั้งยังได้ยื่นขออนุสิทธิบัตร มีการนำร่องการใช้งานจริงในทีมนักกีฬาบาสเกตบอลวีลแชร์ของคณะสหเวชศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์อีกด้วย นี่ไง Yes Wheelchair ที่ทำให้คุณได้เล่นกีฬา ออกกำลังกายอย่างเต็มที่ สนุกและปลอดภัย อนาคตของสุขภาพที่เท่าเทียม Yes Wheelchair.